ประสบการณ์เข้าค่ายฟังหน่อย
กูหลับแล้ว
ตอนสมัยแม่เข้าค่ายยังไง
หลับแล้ว
แม่เล่าให้ฟังหน่อย ตอนแม่เข้าค่ายแม่ไปเข้าค่ายที่โรงเรียนหรือที่ไหน
ไปเข้าค่ายที่ทุ่งนา
<laughs> ไปทุ่งนาเลยเหรอแล้วไปช่วงหน้าหนาวไหม
ก็หน้าหนาวนี่แหละ เขาก็เกี่ยวข้าวแล้ว
ไปเข้าค่ายในทุ่งนาแล้วไปนอนยังไง
ไป เขาก็กางเต็นท์นอนนะนี่หุงข้าวหม้อถ่าน
สมัยก่อนมีเต็นท์ด้วยเหรอ หรือว่าสร้างเอง
มีดิ เขาก็ใช้พยางแล้วก็ทำเป็น เสาไม้สี่เสา
ทำเองอะ
กางนอนกันเลย ครูเขาก็สอนทำ
แล้วไปกี่วัน
ไม่นอนคืนเดียว
แล้วตอนคืนเขาให้ทำอะไรบ้าง
ก็ให้เล่นเกมเล่นอะไรแต่เด็กมันไม่ได้เยอะนะ แล้วป.4 ป.5 ป.6
แล้วเวลาที่ไปอยู่กับเพื่อนอะ <laughs> เวลาที่อยู่กับเพื่อนนอนกับเพื่อนอะมีเพื่อนคนไหนฉี่ใส่ผ้าปะ
ไม่ฉี่กันเหรอเขาไม่เยี่ยวรถหรอกเขาก็ลุกไปเยี่ยวดิ
อ๋อแล้วอาบน้ำยังไง
ก็ให้เขาไปนอนข้างคลองอ่ะมันก็มีคลองแล้วก็
ตักน้ำอาบ
มีน้ำมีแต่ก่อนเขาเรียกกระแป๋ง
เออ
กระแป๋งขาวๆเนาะ แล้วก็เอาผ้าถุงไปอาบน้ำกัน
อ่ะแล้วมีที่
แล้วก็ให้เล่น อะไรว่าโหนเชือกอะไรข้ามคลองอ่ะ
อ๋อ
ส่วนมากก็โหนไม่ได้ตกคลอง
ก็เลยได้อาบน้ำ
หนาว มันหนาวนะ แล้วให้ลอดลวดหนาม ลอดลวดหนามครูก็จะทำเป็นลวดหนามขึงให้ลอด
อืม แล้วทำอะไรอีก
ให้คานลอดอ่ะ
แล้วทำอะไรอีก
แล้วเข้าค่ายลูกเสือก็มีไม้พองทำเป็นซุ้มอะไรก็ไม่สารพัด
แล้วเวลาอาบน้ำแล้วผู้ชายอ่ะมันไม่แอบดูเหรอ
เขาอยู่คนละแถบ
อืม
เขาตั้งกองคนละแถบ เขาอยู่ ครูเขาจะ แบ่งแยกเป็นแถบแถบเวลานอน หุงข้าวหม้อถ่าน ปลากระป๋องทอดไข่
อาหารหลัก แล้วแม่ทำอะไรแม่ทำหน้าที่อะไรตอนนั้นอะ
หลุมเปียก มีหลุมเปียกหลุมแห้ง
ทำทั่วกันไปหมดเลยมั่วไป
พ่ออยากเล่าแหละอะ
หลุมเปียก
เล่าให้ฟังหน่อย
หลุมขยะเปียกขยะแห้ง
ขยะเป็นขยะแห้งเป็นไง
เออ
นำเข้า นำ
พ่อก็เข้าค่ายด้วยเหรอ
เข้า
รุ่นนั้นเขาเข้าใครเริ่มแต่ป.4เนาะป.4 ป.5 ป.6
สนุกไหมพ่อ พ่อหุงข้าวเองปะ
แต่สนุกนะเด็กอะ
หุงเองผัดกัน
อือหือข้าวกินได้เหรอ
เข้าเวรก็ผัดกันหุงเลย
แล้วกินได้ไหม
เอ๊ะก็กินได้ดิเด็กแต่ก่อนหุงข้าวกินเป็น
ได้ เป็น
อ๋ออุ้ยดูดิขาวพ่อกับหน้าพ่อที่คนละสี แม่ดูดิพ่อเป็นคนขาวนะแต่ตากแดดเนี่ย